ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นำทีมรองผู้ว่าราชการจังหวัด ขายสลากกาชาดการกุศล เชิงรุก แบบแผงลอยคล้องคอ สร้างยอดทะลุเป้า ร่วมทุกภาคส่วนรวมน้ำใจให้กาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการแถลงข่าวและเปิดงาน วันรวมน้ำใจให้กาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน หน่วยงานทางการศึกษาและประชาชน ที่มีจิตอันเป็นกุศลรวมน้ำใจให้กาชาด ร่วมบริจาคเงินสนับสนุนการดำเนินกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดงาน ด้วยการนำขายสลากกาชาดการกุศลเชิงรุก แบบแผงลอยคล้องคอ เหมือนร้านแผงลอยลอตเตอรี่รัฐบาล สร้างยอดทะลุเป้า ในเบื้องต้นรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท และยังมีทุกภาคส่วนร่วมบริจาคต่อเนื่อง นางอัชราราชบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า การรวมน้ำใจให้กาชาดเพื่อนำเงินที่มาบริจาคสนับสนุนไปใช้ในกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ภารกิจช่วยเหลือสาธารณกุศล การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย และสาธารณภัย ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ในการออกรับบริจาคโลหิต ดวงตา อีกทั้งการสนับสนุนกิจการยุวกาชาด อาสากาชาด และกิจการต่างๆของสภากาชาดไทย โดยทุกภาคส่วนและประชาชนทั่วไป ร่วมสนับสนุนสามารถร่วมบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันและเวลาราชการ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนมาร่วมบริจาคทานน้ำใจให้กาชาดเป็นจำนวนมาก พร้อมมีบูธอาหาร เครื่องดื่มอิ่มอร่อยกับกาแฟขนมไทย ขนมประจำถิ่นหลากหลาย จากฝีมือของนักเรียนและคุณครู โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด บริการฟรีให้แก่ผู้ที่เดินทางมาร่วมงานอีกด้วย
ไหนๆจะมาทั้งทีนะครับ เพิ่มเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ไปเที่ยวบึงพลาญชัย มีสวนสนามเด็กเล่น มีที่ออกกำลังกาย และขึ้นกับงานกาชาดว่าเทศบาลร้อยเอ็ดพร้อมในการทำงานเรื่องความสะอาด การจราจร ความปลอดภัยและแหล่งอื่นๆ
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวงานกาชาดของเราค่ะ
ของร้อยเอ็ด นะครับได้เป็นเจ้าของอยู่เพราะฉะนั้น